ทางด้านของตลาดสดเทศบาล 5 หรือว่าตลาดบ้านคลองค่ะคุณผู้ชม ปลอดภัยแล้วนะคะ ตอนนี้หลังจากที่มีการตรวจหาซากเชื้อในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เองเนี่ยที่ตลาดบ้านคลองเขาปลอดภัยแล้ว เพราะว่ามีการล้างแล้วก็ทำความสะอาด รวมถึงมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลเพ็ญรัตน์คณะวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้กล่าวกับทีมข่าวของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกถึงกรณีตลาดสดเทศบาล 5 หรือว่าตลาดบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในช่วงของวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัส Covid -19 จำนวน 10 คนด้วยกันนะคะในตลาดสดเทศบาลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจากนั้นได้มีคำสั่งจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกให้ปิดตลาดบ้านคลอง 7-10 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาเพื่อที่จะทำการสืบสวนแล้วก็แยกผู้ติดเชื้อออกมารักษาต่อมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 10 คนด้วยกันรวมเป็นคลัสเตอร์นี้ของที่ตลาดบ้านคลองแห่งนี้นะคะ 20 คนจากพ่อค้าแม่ค้าจำนวนทั้งสิ้น 320 คนค่ะคณะวิจัยก็ได้มีการทำงานร่วมกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกทำการเก็บตัวอย่างน้ำเสียโสโครกจากตลาดเพื่อที่จะตรวจซากเชื้อ Covid -19 ในน้ำเสียโสโครกนะคะซึ่งตรวจพบซากเชื้อความเข้มข้น 39,800 จีนก๊อปปี้ต่อลิตรซึ่งทำให้คำนวณได้ว่ามีผู้ที่ติดเชื้อคงค้าง 1.83% หรือคือน่าจะพอมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่ติดเชื้อค้างอยู่ณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นจำนวนเท่ากับ 6 คนแล้วก็แต่ 6 คนนี้เนี่ยเขาคาดว่าไม่แสดงอาการซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการพยากรณ์หรือเป็นการคำนวณจากการวิจัยค่ะ
ครับ ก็คือใช้วิธีการคำนวณจากซากเชื้อที่พบนะฮะในแหล่งน้ำเสียน้ำทิ้งต่างๆนะฮะ6คนนี้อาจจะแสดงหรือไม่แสดงอาการก็ได้แต่คาดว่าน่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันความตระหนกของพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงลูกค้าของตลาดสดบ้านคลองนะฮะคณะวิจัยก็ได้แจ้งข้อมูลให้กับสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกคณะกรรมการควบคุมโรคเทศบาลนครพิษณุโลกแล้วก็ศูนย์อนามัยที่2เพื่อทราบแล้วก็ดำเนินมาตรการควบคุมโรคครับซึ่งจากการสอบสวนโรคโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกตลาดแล้วก็เทศบาลนะฮะปรากฏว่าเจอผู้ติดเชื้อ5คนในช่วงวันที่คณะวิจัยเก็บน้ำเสียแล้วก็อีก1คนในวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทำให้พบผู้ติดเชื้อคงค้าง6คนเท่ากับที่คาดการเอาไว้โดยการตรวจซากเชื้อในน้ำเสียเนี่ยทำให้คาดได้ว่าไม่มีผู้ติดเชื้อคงค้างเหลือในตลาดแล้วสอดคล้องกับการตรวจไม่พบเชื้อเป็นกลุ่มก้อนในตลาดดังกล่าวแล้วนะฮะนับตั้งแต่วันที่9กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ตลาดบ้านคลองเนี่ยถือว่าปลอดภัยเป็น 3 เท่านะฮะจากทั้งมาตรการตรวจด้วย ATK นะฮะของตลาดมาตรการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เพื่อสืบสวนโรคของคณะกรรมการควบคุมโรคแล้วก็มาตรการเตือนภัยล่วงหน้าด้วยการตรวจซากเชื้อในน้ำเสียของตลาดนั่นเองครับก็คือตอนแรกตรวจนะฮะอาจจะพบจำนวนหนึ่งแต่พอเขา
อืม ค่ะ
คณะวิจัยเนี่ยลงไปตรวจในเรื่องของน้ำเสีย
ค่ะ
เอามาคำนวณค่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคาดว่าเอ๊ะเห็นเชื้อซากเชื้อแบบนี้แล้วต้องมีอีกสักประมาณ6คน
ค่ะ
ก็ไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งพอไปตรวจซ้ำอีกทีพบ6คนเป๊ะเลยตามที่คณะวิจัยบอกเอาไว้นะฮะแบบนี้ก็จะได้
อา แล้วก็ รวบรวม
เอาไปรักษาให้หมด
ใช่รวบรวมผู้ป่วยไปรักษา
แล้วในตลาดก็จะได้ไม่มีการแพร่เชื้ออีก
ใช่ค่ะพอเก็บรวบรวมผู้ที่จะสามารถแพร่เชื้อได้นะคะไปทำการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่าตลาดบ้านคลองเนี่ยสะอาดปลอดภัยแล้วนะคะไม่มีผู้ติดเชื้อ
ครับ แต่ก็ยังคง ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยมาตรการต่างๆการ์ดไม่ตกนะฮะ
ความปลอดภัยก็ต้องว่ามาตรการกาดไม่ตกแล้วคุณตอนนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดกาดตรงไปกว่านี้นี่ก็อาจจะกลับมาได้อีกนะ
ครับผม